โห
อันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้สามพันห้าแพงไป
อ๋ออันนี้ไม่ได้อันนี้มันมัน
อันนี้เดี๋ยวผมบริจาคแล้วนะมีมีนักเรียนมีอะไรปะ
เอาบริจาค
อืม
อ๋อ
อันนี้ผมบริจาคให้เดี๋ยวไม่นี่มันเป็นเป็นพ่อบ้านไอ้เขาเรียกอะไร ภาษาไทยผมไม่รู้เรียก course เลย course
อืม
course อะ course
จักรยานแม่บ้านพ่อบ้านหรือแบบยังไง
course C R O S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  course
คอส
ไม่รู้
ไม่รู้ครับช่างมันเลย
จากพ่อบ้านพ่อบ้าน
<laughs> เป็นประมาณปั่นปั่นเที่ยว
พ่อบ้านจักรยานพ่อบ้านแม่บ้านแล้วกันนะ
ปั่นปั่นชิวๆ
เออ
เอาเออเออปั่นใช้งานนะ
ปั่นอะไรเงี้ย ปั่นใจกับข้าว
ไม่รู้ว่าไอ้เรียกเรียก course course
อืม cross ที่ฝรั่งเขาเรียก
โอ้นี่
cross เนี่ย
course C R O S S
เดี๋ยวจะต้องไปทักไปไปดูว่ามันแปลว่าอะไร
cross
ผมภาษาไทยผมไม่ค่อยแข็งแรงพี่
ไอ้หยาน่ะทำไง
เหรอ แกอยู่ญี่ปุ่นมาตั้ง
มาพี่ไปดูห้องนู้นห้องนู้นน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหลังจาก
ยี่สิบสามสิบปี
ที่แล้ว
โอ้
พี่มีของเล่นด้วยนะเนี่ย
อันนี้ อันนี้เมื่อก่อนผมทำทำตู้เฟอร์นิเจอร์
อ๋อ
เฟอร์นิเจอร์แล้วทำไม่เป็นขายไม่เป็น อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยผมบริจาคอย่างเงี้ยละ
โอ้
course course
อ๋อใช่
อ๋อบ
C
ใช่ใช่
ริจาคด้วยเหรอ
R O S
มันจะกึ่งกึ่งไฮบริดอ่ะมันเป็นการปั่นจ่ายกับข้าว
S มันมีเกียร์พ่อบ้านมีเกียร์มีตะกร้า
มีเกียร์ ใช่ อันอันนี้คือไม่ได้ขาย
เพราะว่า
อันนี้
แล้วแต่จะขายจะขายผมก็ขาย
ขาย
ก็คือตั้งใจไว้บ้างอะไรเงี้ย
ผมขายถ้าเหมาอ่ะพันห้า
อ๋อ
หืม
แต่ผมบริจาค
เดี๋ยวถ้าถ้าหมาวันนี้คันละพันห้า
คันละพันห้าต้องเหมานะเหมานะ
ไอ้ โอ
เนี่ยล็อตเนี้ยนะพี่นะ
้
อ่าพันห้าเอาไปหมดเออ
อันนี้พันห้าเหรอ ตายแล้ว
พี่พูดถึงนะผมพูดหยาบๆเฉยๆนะแบบถ้าพันคันละพันห้านี่นะถอดล้อถอดนู่นถอดนี่มานี่ก็ ทำเป็นอะไรก็คุ้มแล้วนะ
แล้วแต่ฟุก
เนาะแล้วแต่คุ้มใช่ไหมก็ดูอย่างเงี้ยเงี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ย
อืมใช่ เอไอ อย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ภาษาไทยเรียกไงแต่อย่างเงี้ยที่นู่นเขาเรียก cross cross อะ C R O S S
อืม
พ่อบ้านอ่ะ
ครับก็ใช่
อย่างเงี้ยได้หมดเลย
จักรยานพ่อบ้าน
อืม
พันห้าพันละพันห้าแต่เหมาหมดนะ
ครับ เหมาหมดเหมาหมด
แต่ถ้า
เหมาเหมาเนี่ยเหมาหมดยังไงพี่กี่คันขึ้นไปสิบคันเหรอ
ไม่เอาไปเลย
ไม่ใช่เหมากองนี้ไงพี่
กองไปเลยเอาไปเลยเออเอาไปเลย
กองนี้กองนู้นเหรอ
คือเนี่ย
แล้วเขาขึ้นกองไม่ได้เหรอ
พันห้า
พันห้า
อ่าได้
เดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวมาคุยเดี๋ยวมาคุย
เออ
อ่า
เดี๋ยวมาคุยต้องใช้คำว่าเดี๋ยวมาคุย
จะ จะเอาฟรีมาเอา
อ่ะ
บริจาค
<laughs> บริจาค
แต่ต้องต้องต้องไม่มีตังค์จริงนะ
อ๋อแล้วจะรู้ดิ
ต้องจนจริงๆ
เฮ้ยไม่เขาด้วย
<laughs> อ่านะ
ดู
เออ
ดีจิตใจ
ไอ
แต่ถ้าเกิดพ่อค้ามาเหมาล่ะอะ
ไอ้นี่ผมยังให้เลยวีล
วีลแชร์เห
วีล
แชร์
รออ๋อ
แชร์
อ่า
ครับผม
โอ้โห
อืม
วีลแชร์ผมยังบริจาค
อืมนะครับ โอ้โห
มามาเอาฟรีก็มาเอาไม่เป็นไร
ครับ อ่า
เอาทั้งกองเหรอหรือว่าทีทีละคัน
พวกโรงเรียนอ่าได้มามามาสิบคันยี่สิบคันมาเอาไม่นักเรียนน่ะพวกนักเรียน
อ๋อนักเรียน
แต่นักเรียนมันจะโตไม่ใหญ่ไง
อืม อืมต้องต้องโชว์บัตรนักเรียนด้วย
ไม่เป็นไรมาเลยมาโรงเรียนมาอะไรมีมีโรงเรียนมามาขอเออ
ฮะ ฮะ เหรอ
นักปั่นจักรยานเขาก็มีมา
อืม อืม
มาขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปนี่บอกว่า
เขาไม่ได้ขอเขาเขา
ฮะ
เขามาคุยอะแล้วเราก็ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวพี่พี่หลุยแจกฟรีนี่มาเต็มเลยนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่แต่ต้องต้องต้องจนจริงๆนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะ
เราช่วยคนจนไง
ครับครับครับโอเคโอเค
อืม แต่ถ้าเกิดพ่อค้ามาเอาอ่ะพันห้าอ่ะ
เขาพันห้าไงเหมือน
อ่าเอาเอา
พันห้าได้ได้เหมือนกันเนี่ยตรงเนี้ยตรงสองกองเนี่ยกองนี้กับ
กันต้อง เออ
ถ้าไม่มีตังค์อะมาเลยผมให้ฟรี
กองนู้น แต่ถ้าไม่มีตังค์มาเอาฟรีอีกอ๋อแล้วตกลงเดี๋ยวพ่อค้าไม่มีตังค์ทำไงเนี่ย
เออ บอกว่ามึงก็ไม่สมควรเป็นพ่อค้าแล้วล่ะ
ไม่ผมดูดู
อ่ะ
ดู
ดูดู
อ่า
รู้ดู
ออกดูทรง
รู้อ่ารู้
บุคลิกเออ
ออกอ่ะถ้ามาจากมาโรงเรียนมาจากโรงเรียนอะไรมามามาคุย
ใจเนาะ
อ่า
อ่า
แหมเขา
โหพี่หลุยใจ
ผมยินดี
แหมเขาทำธุรกิจมาขนาดนี้แล้วเขาดูออกแหละว่าใครมายังไงใช่ไหมพี่
ใจดีอ่ะฟรีเลย
เออส่งมายังไงผมรู้อะ
อ่า
อืม โอ้พี่หลุยสุดยอดนะฮะเนี่ย
แต่ภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะ
ฉายาหลุยบางขุนเทียนเลยตอนนี้ ฮะรู้จักกันหมดแล้ว
หลุยบางขุนเทียนใช่
หลุยบางขุนเทียนนะฮะ จักรยานมือสองนะฮะแจกฟรี
แจกฟรีครับแจกฟรี
ไม่สำหรับโรงเรียนนะอ่ะสำหรับเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปประชาสัมพันธ์ให้ดีกว่าเอาอย่างนี้เลย
เรียนโรงเรียนครับ ครับมาเลยมาเลยพี่ผมยินดียินดี
นะสำ สำหรับโรงเรียนนักเรียนที่ยากไร้และไม่มีหรืออยู่ต่างจังหวัดอยากได้จักรยานไปขี่หรือว่าอะไรพี่หลุย
ครับครับ อ่า แต่แต่ไซส์ใหญ่หน่อยนะ
ไซส์ใหญ่อ่า
อ่าไซส์
โอ้เด็กต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวพี่ผมหัดมากับไซส์นี่แหละกระโดด
กระโดดได้ ใช่
ข้อมเอา อ่าเดี๋ยวผมประชาสัมพันธ์ให้เดี๋ยวผมไปถ่ายให้นะเนี่ย
เราเอาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายวิวแชร์เลย
นะฮะ ประชาสัมพันธ์ให้นะฮะก็คือหลุยบางขุนเทียนนะฮะโกดังจักรยานนะที่ เทียนทะเลนะฮะชายทะเล ตรงนี้นะฮะ กองนี้นะฮะที่อยู่ตรงกองเนี้ยอยู่ข้างบนนะฮะก็คือว่า ถ้าเป็นน้องๆนักเรียนที่อยากได้ไม่มีเงินนะฮะ มาได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวพี่หลุยแกให้ฟรีเลย รถมาขนมาเองนะพี่หลุยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ส่งนะ
มาเองครับมาเอง
มาเองมาดูเองนะ
ส่งเองไม่มีรถรถกำลังส่งซ่อมอยู่
ไม่มีนะเองได้เลยคุณครูพาเด็กนักเรียนมาเอา
ใช่มาเลย
หรือคุณครูเอามาให้เด็กนักเรียนที่อยู่ต่างจังหวัดที่ ไม่คือเดินไปโรงเรียนมันไกลมาจักรยานแต่ว่ามันไซส์ใหญ่หน่อยแค่นั้นเองที่บอกนะตรงนี้ตรงนี้นะ
ใช่ใช่มามา มา
ไม่ใช่มุมนู้นนะมุมนี้
ขอสายเดี๋ยวผมเลือกให้มาสิบคันยี่สิบคันมา
cross อ่าเดี๋ยวพี่หลุยเรียกให้ คือว่าเป็นจักรยาน cross ไม่ไม่ใช่มาขอดาวฮอนนะไม่เอานะขอ cross คือจักรยานพ่อบ้าน
คอสเนี่ยครับให้คอสให้พ่อบ้าน
ให้ cross นะ ดูรถมานะฮะ
อันนี้ดู
สำหรับจริงๆนะฮะสำหรับเนี่ย
ไอ้รุ่นนี้ถูก
ล้อใหญ่หน่อยสำหรับ คือแจกเลยนะฮะแจกให้กับโรงเรียน นี่นะฮะ คือหมดแล้วหมดเลยนะพี่หลุยนะ
ครับ
ถ้าเกิดโรงเรียนไหนมาหมดแล้วหมดเลยนะ
ครับอุ้ยมีเยอะมาเลย
นะ อ๋อแต่พี่มีเยอะ
มาเลยไม่มามามา
โอ้ยไม่ใช่เขาเขาเอารถบรรทุกมาขนเลยนะ
มาเลยมาเลยผม
ฮะ
ไม่แต่เขาเขาเขาพูด
ผม
เหรอแต่ว่าแต่ว่าพี่
ผมได้ของใหม่เข้า
แบบพี่จะได้แบ่งแบ่งกันบ้างไหมหรือว่าไงหรือว่าเอารถบรรทุกมาทีเดียวแบบโรงเรียนผมให้เด็กอะไรเงี้ย
ไม่อย่าอย่าเอาเยอะเด็กไม่ไม่เยอะอะผมยินดีแต่คุณต้อง
อ่า
กระจาย
เออคุณต้อง
อ่ากระจาย
กระจาย
เอาไปนี่อ่ะ
เออขอให้เอาไปให้เด็กจริงๆนะ
เออเอาเอาไปให้จริงๆอ่ะอย่าอย่ามาโกหกอ่ะ
นะอยากให้เด็กได้ใช้นะ อ่านะ
โกหก